ชัยรัตพลหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลกับโกลแล้วครับยังไงครับหลอกล่อหลบยังไงครับเรียบร้อยครับโอ้โห ตุ้มตาข่ายไปเลยครับสุดยอดจริงๆนะลูกนี้การันตีแน่นอนแล้วครับว่าทุเรียนยูไนเต็ดนะฮะครองแชมป์เยาวชนระดับภูมิภาคประจำปีนี้อย่างแน่นอนครับ
ดีใจกันเข้าไป ส่งเสริมบริษัทบุหรี่กันเข้าไป รู้ให้ทันพ่อค้าบุหรี่รวมรณรงค์ห้ามการส่งเสริมการตลาดและห้ามโฆษณาบุหรี่ทุกรูปแบบ ลองดูข้ออื่นมา